รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดตรัง เมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติอันงดงาม อาหารที่ขึ้นชื่อ วิถีชีวิตที่อบอุ่นและเรียบง่าย รัฐบาลเองชูจังหวัดตรังให้เป็นหนึ่งในเมืองรองที่มีศักยภาพสูง เพราะเดินทางสะดวก ทั้งรถไฟ รถยนต์ เครื่องบิน และยังเป็นเมืองที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกมุม มาตรัง แลนด์มาร์คแรกที่ไม่ควรพลาดนั่นก็คือ สถานีรถไฟกันตัง ประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ด้วยตัวเอง แวะมื้อเช้าที่อร่อยด้วยเมนูติ่มซำ เสน่ห์ที่ห้ามพลาดอีกหนึ่งอย่างของตรัง นั่นก็คือการนั่งรถกบพาหนะสามล้อที่เป็นเอกลักษณ์ของเมือง พาเราไปสัมผัสบรรยากาศชุมชนเก่า ตึกโบราณ และวิถีชีวิตท้องถิ่นแบบใกล้ชิด แวะชมสตรีทอาร์ตกับสีสันเมือง เดินเล่นไปตามถนนสายต่างๆ ภาพวาดที่บอกเล่าเรื่องราวถึงวิถีชีวิตของชาวตรัง และอย่าลืมแวะเช็คอินที่วงเวียนปลาพยูน แลนด์มาร์คใจกลางเมือง และสัญลักษณ์แห่งท้องทะเลตรัง จุดเช็คอินสำคัญที่นักท่องเที่ยวต้องแวะมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งความพร้อมของจังหวัดตรังได้ถูกเลือกให้เป็นพื้นที่ในการจัดประชุมความร่วมมือเขตเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย หรือ IMT GT ครั้งที่ 31 เมื่อเดือนกันยายน 2568 ที่ผ่านมา โดยมีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาภูมิภาคอย่างยั่งยืน ทั้งในมิติเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การส่งเสริมการค้าชายแดน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการเชื่อมโยงระบบโลจิสติกส์ การเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมในครั้งนี้ ได้แสดงศักยภาพความพร้อมในทุกด้าน ทั้งการจัดเตรียมสถานที่ ระบบรักษาความปลอดภัย และการอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้แก่ผู้แทนจากทั้ง 3 ประเทศอย่างมีมาตรฐาน สวัสดีค่ะ การประชุม IMT GT ในพื้นที่จังหวัดตรังนั้นค่ะ ไม่ได้เป็นแค่เพียงความร่วมมือระหว่างประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซียค่ะ แต่เป็นการเชื่อมโยงเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน และรวมไปถึงการท่องเที่ยวของภูมิภาคให้เติบโตไปพร้อมกัน และการที่จังหวัดตรังนะคะ ได้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นแล้วว่าในพื้นที่เองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเมืองรองแต่มีความพร้อม และพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
ก็วันนี้การก็เป็นการเป็นกันเองมากนะครับ ทั้ง3ประเทศก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ที่จะ ส่งเสริมความร่วมมือซึ่งกันและกันทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ทางด้านการค้า แล้วก็ทางด้านความเข้าใจของประชาชนด้วยกัน ทั้งหมดนะครับ ก็มีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ที่เขาก็แบ่งปันความรู้กัน แบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เสนอให้ทำงานร่วมกันนะครับ มีหลายโปรเจกต์ครับ ก็ทางที่คิดว่าสำคัญที่สุด สำหรับเราก็คือทางอินโดนีเซียเขาเสนอว่า ทางไทยกับอินโดนีเซีย ซึ่งอินโดนีเซียในที่นี้คือมาจากเกาะสุมาตรา นะครับ เขาเสนอว่าการ เชื่อมโยงการค้าและการเดินทางระหว่าง เกาะสุมาตรากับไทยเนี่ยมันยังไม่ดีพอ ควรจะมีการเชื่อมโยงที่ดี แล้วก็ส่งเสริมการค้าให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นนะครับ เขาก็เสนอว่าเขาเนี่ยจะสร้างท่าเรือที่ดูไม เพื่อจะรับสินค้าจากเรา ทางเราก็ต้องหาพอร์ตหาท่าเรือที่อยู่ทางฝั่งอันดามันนี่แหละที่เหมาะสมที่ไปเชื่อมกับเขา ซึ่งถ้าทำได้เนี่ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจของภาคใต้เนี่ยเจริญเติบโตขึ้นเยอะ แล้วก็จะช่วยให้การค้าเนี่ยดีขึ้น เขาเองก็มีความกระตือรือร้นที่อยากจะได้สินค้าจากประเทศไทยด้วย แล้วก็เราก็คิดว่าจะมีสินค้าจากเขาที่เรามาใช้ประโยชน์ได้ด้วย ซึ่งถ้าอันนี้ต่อได้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ตามมาด้วยนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นครับที่น่าสนใจ ส่วนที่เหลือทางมาเลเซียเขาก็เสนอว่าเขาจะทำ เมืองของเขาเนี่ยเป็นเมืองกรีนนะครับว่าจะลด CO2 ในปี 2030 เนี่ยเหลือน้อยลง ซึ่งอันนี้เราก็ต้องดูเป็นตัวอย่างว่าเขาทำได้สำเร็จแค่ไหน แล้วเราค่อยไปคิดว่าเราจะทำได้สักแค่ไหน แต่ตอนนี้ว่าเราก็มีรถ EV ผมว่าเยอะกว่าเขานะ รถ EV เราก็เยอะเราก็ทำไปเยอะแล้วเอกชนเราก็ทำไปเยอะนะครับก็โปรเจกต์ใหญ่ๆก็มีราวๆนี้แหละครับก็คิดว่าจากนี้ไปเนี่ยผมว่าเรากับอินโดนีเซียต้องรีบคุยกันละ ว่าคุณจะต้องการถอดไหนทำยังไงเราอยู่ที่ port ไหนเป็นยังไงจะมีสินค้าอะไรที่แลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็ เราจะได้เริ่ม ไปคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ว่าเราจะเริ่มลงมือได้เมื่อไหร่นะครับถ้าได้ขึ้นมาเนี่ยเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของ IMT GT ครับ
สำหรับแผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย ได้ก่อตั้งขึ้นในปี 2536 เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในภูมิภาค โดยครอบคลุมพื้นที่ 35 จังหวัดและรัฐสำคัญได้แก่ 14 จังหวัดภาคใต้ของไทย 11 รัฐทางตอนเหนือและตะวันตกของมาเลเซีย 10 จังหวัดบนเกาะสุมาตราของอินโดนีเซีย แผนงานนี้ได้ใช้จุดแข็งจากการที่มีภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน มีเป้าหมายเพื่อทบทวนและผลักดันแผนงานความร่วมมือเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย ภายใต้แผนปฏิบัติการระยะ 5 ปี คือปี 2565 ถึงปี 2569 และวิสัยทัศน์ IMT GT ปี 2579 โดยการครอบคลุมหลากหลายสาขา ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน การท่องเที่ยว การเกษตร การผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร การค้าการลงทุน รวมถึงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การประชุมความร่วมมือเขตเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย หรือ IMT GT ครั้งที่ 31 ที่จังหวัดตรัง ได้ยืนยันถึงศักยภาพที่โดดเด่นของ 14 จังหวัดภาคใต้ของไทย ที่พร้อมในทุกมิติ ทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน การท่องเที่ยว และทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ มีความพร้อมเหล่านี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการเชื่อมโยงความร่วมมือของทั้ง 3 ประเทศ ให้ก้าวสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจที่มั่นคง และยั่งยืน ร่วมกันในอนาคต และนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ด้านการค้าการลงทุน การท่องเที่ยว และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่
ค่ะ สวัสดีค่ะ พิมพ์ชนกสืบเพ็งค่ะ เป็นเลขานุการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีค่ะ วันนี้นะคะก็พาผ้าทอนาหมื่นศรีค่ะ ซึ่งเป็นของดีของขึ้นชื่อของจังหวัดตรังค่ะ เราใช้วิธีการทอแบบผ้ายกดอกค่ะ ผ้าทอนาหมื่นศรีนะคะ เป็นผ้าที่ส่งต่อในเรื่องของความรักค่ะ หญิงสาวจะทอไว้ให้กับชายหนุ่มที่เขาจะแต่งงานด้วย แล้วก็ส่วนที่2บ้านไหนที่มีลูกชาย แม่ก็จะทอไว้ให้ลูกชายห่มเป็นเจ้านาคตอนบวชพระ และเมื่อสูงอายุนะคะ ผู้หญิงจะทอไว้ให้กับตัวเองและสามี เอาไว้พาดบนโลงศพตอนเสียชีวิตค่ะ ผ้าทอนาหมื่นศรีนะคะ หลักๆแบ่งได้เป็น2ประเภท ก็คือผ้าทอลายมรดกกับผ้าทอลายพัฒนาค่ะ ผ้าทอลายมรดกก็จะทอด้วยกี่พื้นเมืองนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นผ้าที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นมีทั้งหมด 39 ลายค่ะ อย่างเช่นลายลูกแก้ว ลายแก้วชิงดวงนะคะ แล้วก็ส่วนที่2จะเป็นผ้าลายพัฒนาทอด้วยกี่กระตุกค่ะ ผ้าตัวนี้ก็จะเกิดจากการที่หลาย ๆ หน่วยงานค่ะ มาส่งเสริมพัฒนาลวดลายให้ค่ะช่วงนี้จะเป็นในส่วนของผ้าขาวม้าทอยกดอกค่ะ ก็คือปกติอาจจะเป็นผ้าขาวม้าธรรมดานะคะ เป็นลายสก๊อต แต่ตอนนี้ค่ะก็คือเราเพิ่มมูลค่าด้วยการสร้างลวดลายของกลุ่มทอผ้าค่ะ ผสมลงไปด้วย ก็จะเป็นสินค้าขายดีตัวใหม่อีกตัวหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะ ก็คือได้มาต้อนรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ มาช่วยกันอุดหนุนชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจทั้งหมดในจังหวัดตรังค่ะ ก็คือชาวบ้านทำผลิตภัณฑ์มาด้วยหัวใจนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำแล้วก็วันนี้ทุกคนมาร่วมกันออกบูธวันนี้ก็คือมาด้วยความตั้งใจ แล้วก็อยากจะนำเสนอสินค้าดีๆของชุมชนในจังหวัดตรังค่ะ
กลุ่มเมนี่อีโก้ปินจากอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ กลุ่มนี้นะคะก็จะผลิต สินค้า ที่ทำด้วยใบไม้นะคะใบไม้จากธรรมชาติที่อยู่ในท้องถิ่นของบ้านเรานะคะ ถ้าจะมีใบไม้แปลกๆเราก็จะเอาใบไม้เหล่านี้มาพิมพ์ลงวัสดุต่างๆนะคะซึ่งเราเรียกเทคนิคตัวนี้ว่าเทคนิค eco print นะคะ eco print ก็จะมีความหลากหลายในเรื่องของ การใช้ธรรมชาตินะคะ ใบนะคะใบไม้จากธรรมชาติก็จะให้สีออกมา ตามเม็ดสีของเขานะคะส่วนเทคนิคการทำเราก็จะ ใช้เทคนิคของการ steaming ซึ่งเราเรียกว่าการนึ่งด้วยความร้อนนะคะ ใบไม้ดอกไม้เขาก็จะออกสีออกมาสร้างสีสันบนแผ่นผ้าผืนผ้าแล้วก็พวกวัสดุต่างๆก็จะเป็นพวกแก้ว นะคะ สินค้าของเราก็จะมีจำหน่ายอยู่ที่อำเภอห้วยยอดค่ะเป็นกลุ่มโอท็อปค่ะคือสินค้าประเภทนี้นะคะมันจะมีจุดเด่นตรงที่เราใช้ ธรรมชาติในบ้านเรานะคะซึ่ง ต่างประเทศอาจจะไม่มีพวกใบไม้เหล่านี้นะคะจุดเด่นของงานของเราก็จะทำเป็นงานที่ handmade แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้ชุมชนของเราได้นะคะในกลุ่มของเราก็จะมี ผู้ที่สูงวัยแล้วก็เด็กนักเรียนนะคะที่มาเรียนรู้แล้วก็สามารถไปต่อยอดงานเหล่านี้เพราะฉะนั้นการที่เรามาร่วมในงานประชุมครั้งนี้ก็จะเป็นโอกาส นะคะเป็นโอกาสที่เราสามารถนำสินค้าของคนไทยนะคะไปสู่ต่างประเทศได้ค่ะ
ที่ของจ๊ะเอามาก็จะเป็นกลุ่มของ ทวิสาหกิจชุมชนรักลิบงแต่เป็นของร้านจ้าไหนซีฟู้ดจะอยู่ในกลุ่มนั้นเลย จะ เอาผลิตภัณฑ์ของปูม้าเพราะว่าช่วงหลังนี้ปูม้าเยอะมากพอปูม้าเยอะมากไม่ บางช่วงอ่ะเหมือนว่าไม่มีที่ส่งจะไปไหนเราก็เลยรวมกับชาวบ้านมาคิดว่าจะเอาปูม้ามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็เราจะเป็นจ้อปู กันเชียงปูเราไว้ตรงกลางแล้วเนื้อปูเราจะห่อหุ้มใช่ก็ปูม้าเยอะแล้วก็จะมีกุ้งเพราะว่าเผื่อคนที่กินปูไม่ได้กินกุ้งกินกุ้งมีเลือกชิมปูก็ได้กุ้งก็ได้รสชาติก็จะคล้ายๆกัน จะแล้วก็เราจะทำน้ำจิ้มสองน้ำจิ้มปกติก็จะใช้น้ำจิ้มบ๊วยแต่เราน้ำจิ้มพื้นบ้านก็เราจะใช้ถั่ว น้ำจิ้มถั่ว มันจะมี signature ของถั่วเวลากินแล้วมันจะกรึบๆก็อร่อยมันจะแก้เลี่ยนได้ด้วยเพื่อ ให้ทุกคนได้ชิมรสชาติแล้วก็ชิมรสชาติแล้วก็ อาจจะคิดถึงแล้วก็อยากซื้อสั่งกลับบ้านอยากออนไลน์ก็มีส่งถึงบ้านก็มี ได้ช่องทางหลายๆช่องทางที่ช่วยกันโปรโมท อยากให้ชาวบ้านเขาก็มีรายได้ มีรายได้ในชุมชน บางช่วงปูหยุดซื้อ ชาวบ้านก็ไม่มีรายได้ จ๊ะก็เลยมาคิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดออกมา
ขนมบ้านสุภวรรณค่ะ อยู่ที่อำเภอห้วยยอดค่ะ จังหวัดตรังค่ะจุดเด่นก็เป็นขนมเค้กอะค่ะ เค้กเมืองตรังนะคะ เค้กจุดเด่นก็คือต้องมีรูตรงกลางนะคะ สัญลักษณ์ของเมืองตรังคือเค้กตรังต้องมีรูตรงกลางค่ะ มีโอกาสดีมากแล้วค่ะหนึ่งตอนนี้เรามีตลาดอยู่ในประเทศแล้วล่ะคะแต่โอกาสที่ดีมากๆคือเรามีโอกาสได้ขายต่างประเทศ3ประเทศเลยค่ะ แล้วก็สินค้าเราก็มีฮาลาลทุกตัวเลยค่ะ เหมาะสำหรับที่จะไปทางประเทศเลยค่ะ เค้กเมืองตรังนะคะ ถ้ามาจะไปก็ถ้าไปที่ห้วยยอดเป็นถิ่นกำเนิดของเค้กเลยค่ะ มีเบอร์โทรก็ 0896542695 ค่ะ
การประชุมในครั้งนี้ยังครอบคลุมถึงความร่วมมือหลากหลายมิติ ตั้งแต่การพัฒนาเมืองสีเขียว การส่งเสริมการค้า การลงทุน และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน คมนาคม และโลจิสติกส์ ไปจนถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ผ่านการศึกษา การวิจัย และการแลกเปลี่ยนบุคลากร นอกจากนี้ยังมีการพิจารณาอนุมัติ 19 โครงการใหม่ เพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือในระดับท้องถิ่น โดยมีโครงการที่น่าสนใจของจังหวัดตรังอย่างเช่น โครงการมารีนาชุมชนกันตัง เพื่อพัฒนาท่าเรือยกระดับการท่องเที่ยวทางทะเล การอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่เมืองเก่าตรัง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์ฟื้นฟูพยูนและสัตว์ทะเลหายาก เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และเป็นแหล่งเรียนรู้ร่วมกัน และที่โดดเด่นที่สุดคือ จังหวัดตรังได้นำเสนอโครงการพัฒนาท่าอากาศยานตรัง เพื่อผลักดันให้เกิดเที่ยวบินตรงจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีเป้าหมายเพื่อรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการเชื่อมโยงภูมิภาค IMT GT
ก่อนอื่นนะครับขอเท้าความหน่อยนะครับเรื่องของ <coughs> IMTGT นะครับ IMTGT ก็ย่อมาจากตัว I คืออินโดนีเซียนะครับ M คือมาเลเซีย T คือไทยแลนด์ GT คือ Growth Triangle ก็คือการร่วมมือสามเหลี่ยมเศรษฐกิจเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะครับ การประชุมเป็นการประชุมร่วมของระดับมุขมนตรี แล้วก็ผู้ว่าราชการนะครับของทั้ง 3 ประเทศ มีการจัดมาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่ครั้งสมัยท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 22 นะครับ ก็มีการผลัดกันเป็นเจ้าภาพนะครับในแต่ละประเทศนะครับ ล่าสุดปีที่แล้วจัดที่มาเลเซีย ปีนี้ก็ถึงคิวของประเทศไทย สภาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ สภาพัฒน์เนี่ยนะครับ เขาก็ มอบหมายนะครับให้จังหวัดตรังเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ไทยเป็นเจ้าภาพครั้งล่าสุดเมื่อ 2-3 ปีก่อนก็คือที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่า ได้เห็นศักยภาพของจังหวัดตรังว่าพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพได้ แล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับในทางอ้อมก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับพื้นที่จังหวัดตรังนะครับให้ ต่างชาติได้รับทราบนอกเหนือจากประเทศไทยแล้วนะครับ ในส่วนของการประชุมนะครับในประเทศไทยนะครับในส่วนของกรรมการที่เกี่ยวข้องประเทศไทยเนี่ยประชุมในปีนี้ปี 2568 ประชุมไปแล้ว 3 ครั้ง นะครับเพื่อตกผลึกว่าจะมีการติดตามงานแล้วก็มีการเสนอโครงการใหม่อะไรบ้างนะครับ ก็หน่วยวิชาการนะครับเราก็มีการว่าจ้างสถาบันการศึกษาคือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับเป็นที่ปรึกษานะครับก็ วันนี้ประชุมนะครับเป็นครั้งที่ 22 ก็จะมีการติดตามงานมีงานแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกคือติดตามงานที่โครงการที่มีการประชุมไปแล้วนะครับทั้งหมดนี้นะครับความร่วมมือของ3ประเทศก็มีทั้งหมด 25 โครงการนะครับ เป็นกิจการรายงานความคืบหน้านะครับในแผนงานนะครับ ในส่วนนี้นะครับของจังหวัดตรังก็จะมีการรายงานความคืบหน้าเรื่องของการสร้างท่าอากาศยานนานาชาตินะครับซึ่ง เรามีความคืบหน้าจนเกือบเสร็จสิ้น 100% ไปแล้วนะครับ รอผลการตรวจเชิงเทคนิคจากส่วนกลางที่จะตอบรับมาแล้วก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการนะครับก็คาดว่าภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ สนามบินท่าอากาศยานนานาชาตินะครับในส่วนที่2ก็คือเรื่องของการเสนอโครงการใหม่บรรจุอยู่ในแผนของ IMT GT นะครับความร่วมมือของ3ประเทศเนี่ยนะครับ ก็ในส่วนของจังหวัดตรังนะครับมีการเสนอโครงการใหม่ 3 โครงการนะครับใน3ประเทศจะมีการเสนอโครงการใหม่ทั้งหมด19โครงการนะครับส่วนของจังหวัดตรัง3โครงการได้แก่โครงการมารีนาชุมชนที่กันตังนะครับเพื่อรองรับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคมขนส่งการท่องเที่ยวนะครับส่วนที่2โครงการส่งเสริมการอนุรักษ์พัฒนาบริเวณเมืองเก่าตรัง นะครับในส่วนนี้นี่ก็ ทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรังนะครับได้ว่าจ้าง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเป็นผู้ศึกษาวิเคราะห์ซึ่ง paper ล่าสุดนี่ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแม่บทนะครับในการที่ว่าเราจะปรับปรุงผังเมืองยังไงให้สอดคล้องกับบริบท ในอดีตนะครับไม่ใช่ว่าจะทาสียังไงก็ได้หรืออะไรก็ได้ก็จะมีการศึกษาประวัติศาสตร์ตรงนี้เนี่ยครับก็มีการตั้งคณะกรรมการในชุมชน แวดล้อมตรงนั้นร่วมเป็นกรรมการด้วยนะครับน่าจะ รายงานฉบับสุดท้ายน่าจะใกล้เสร็จสิ้นแล้วแล้วเราก็อาจจะขอความร่วมมือนะครับทั้งชุมชนแถวนั้น รวมถึงเทศบาล นะครับซึ่งรับผิดชอบในบริเวณตรงนั้นนะครับในการจัดสรรงบประมาณที่จะดูแลรองรับปรับปรุง เมืองนะครับฟื้นความเป็นเมืองเก่าพร้อมที่จะรองรับ การท่องเที่ยวนะครับแล้วก็คงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของจังหวัดตรังนะครับส่วนที่3คือโครงการศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์ฟื้นฟูพยูนและสัตว์ทะเลหายากตรงนี้นะครับก็เรามีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมีโรงพยาบาลสัตว์น้ำอยู่ที่ในบริเวณของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับที่อำเภอสิเกานะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นแหล่งพยาบาลสัตว์ทะเลที่บาดเจ็บมาของจังหวัดรอบข้าง3จังหวัดนะครับตอนนี้เนี่ย ล่าสุดได้งบประมาณสนับสนุนจากงบจากการให้ข้อสังเกตของครม.สัญจรเมื่อต้นปี 2567 ที่ผ่านมาที่จัดที่จังหวัดระนองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงอุดมศึกษาพูดง่ายๆย่อๆนะครับกระทรวงอวเนี่ยครับได้อนุมัติงบประมาณในการซ่อม นะครับแลนด์มาร์คที่ไปชมการแสดงของสัตว์น้ำนะครับแล้วก็บางส่วนนะครับไปปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ และพร้อมกับ จัดหาแมวน้ำหรือสิงโตทะเลนะไม่ทราบนะครับให้ประมาณสัก 4-5 ตัวตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเดินทางแล้วก็กักกันสัตว์ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการขยายผลแล้วก็เป็นการเสนอโครงการต่อยอดในที่ประชุม IMT GT ครั้งนี้ครับเพราะฉะนั้นตรังจะมีอยู่ประมาณ3โครงการหลักๆนะครับครับผม และประเด็นสำคัญนะครับเป็นข้อเสนอร่วมกัน นะครับระหว่าง3ประเทศจะมีอยู่3ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือมีการจัดทำยุทธศาสตร์ นะครับยุทธศาสตร์ระเบียงเศรษฐกิจอาจจะมีการทบทวนปรับปรุงในเรื่องของยุทธศาสตร์และแผนงานนะครับส่วนที่2นะครับก็ มีการปรับปรุงเรื่องของเชิงวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรม3ประเทศเนี่ยมี สิ่งที่เชื่อมโยงกันนะครับอาจจะมีการปรับปรุงแล้วก็กำหนดโครงการแผนงานที่มีการเชื่อมโยงกันในเชิงของวัฒนธรรมนะครับและอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ การพิจารณาจัดสรรงบประมาณเฉพาะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เสนอโครงการไปแล้วเนี่ย แต่ละประเทศก็ต้องไปเสนอผู้บริหารของแต่ละประเทศในการที่จะขอรับจัดสรรงบประมาณนะครับซึ่ง งบประมาณตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางท่านอธิบดีท่านปลัดกระทรวงของแต่ละหน่วยงานด้วยว่า จะเห็นพ้องต้องกันด้วยหรือเปล่าก็ต้องมีการ หาช่องทางในการขอรับจัดสรรงบประมาณนะครับซึ่งโครงการตรงนี้ นอกจากจะตอบโจทย์พื้นที่แล้วก็ต้องตอบโจทย์ในมิติของการพัฒนา3ประเทศด้วยนะครับและเรื่องที่4นะครับเรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยก็น่าส่วนของจังหวัดตรังเนี่ยครับก็ในครั้งนี้จะมีการเสนอขอให้ประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซียนะครับ ในการที่จะสนับสนุนจัดสรร ไฟล์บินนะครับบินตรงมาจาก2ประเทศนะครับเพราะว่ารองรับ ทางเราเนี่ยมีท่าอากาศยานนานาชาติรองรับอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อเสนอที่จะนำเสนอในที่ประชุมด้วยนะครับครับผม
การประชุมระดับมุขมนตรีและผู้ว่าราชการจังหวัดที่จังหวัดตรัง ถือเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนความร่วมมือ IMT GT ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างเป็นรูปธรรม ผลของการหารือในครั้งนี้จึงช่วยยกระดับบทบาทของประเทศไทย บนเวทีอนุภูมิภาค อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือในหลากหลายมิติ ทั้งเศรษฐกิจ การลงทุน การท่องเที่ยว และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ล้วนเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการทำงานร่วมกัน เพื่อเป้าหมายร่วมกัน สิ่งที่ยืนยันได้ว่าหากประเทศเพื่อนบ้านร่วมมือกันอย่างจริงจัง ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และเป็นรากฐานที่สำคัญเพื่ออนาคตที่ดีของประชาชนในอนุภูมิภาค IMT GT ได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ผู้แทนทั้ง 3 ประเทศยังได้มีโอกาสลงพื้นที่สถานีรถไฟกันตัง แลนด์มาร์คทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดตรัง การประชุมในครั้งนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางความร่วมมือในอนาคตของทั้ง 3 ประเทศ ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการสร้างอนุภูมิภาคที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ลดความเหลื่อมล้ำ และเติบโตอย่างยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ IMT GT ปี 2579 ตอบสนองความท้าทายทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง และรับมือกับความท้าทายระดับโลกอย่างมีประสิทธิภาพ
การประชุมในครั้งนี้นะคะไม่ใช่แค่ความร่วมมือระดับนานาชาติเท่านั้นค่ะแต่ยังส่งผลดีโดยตรงให้กับพื้นที่ตรังเป็นการเปิดโอกาสในเรื่องของการลงทุนการท่องเที่ยวแล้วก็นำไปสู่เวทีที่เชื่อมโยงสู่ภูมิภาคสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับพื้นที่ค่ะและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะกับการประชุม IMT GT ในพื้นที่จังหวัดตรังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ